สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาด วันนี้ผมมาประกาศรับซื้อด่วนเลยนะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ผมรับซื้อ จริงนะครับ ขอให้ทุกท่านดูคลิปไปช้าๆว่าเรารับซื้อแบบไหนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจใจเย็นๆอย่าใจร้อน รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นนะครับ การผลิตนะครับ นะครับ เป็นหมุนเวียนทั่วไปนะครับ บอกเลยนะครับ เป็นหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ออกมานำมาใช้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ผมบอกเลยแต่ผมรับซื้อแบบไหนคุณต้องเข้าใจนะครับ ดูคลิปให้จบขอร้องแค่นั้นก็พอนะครับ ใจเย็นๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมรับซื้อจริงและจ่ายจริงนะครับ ไม่ว่า นะครับ จะมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ เราก็รับซื้อแต่ทุกท่านดูคลิปไปช้าๆว่าเป็นแบบไหนใจเย็นๆนะครับนะครับ ธนบัตรนี้ผมจะอธิบายเลยนะครับ ออกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มีนาคมนี้นะครับ นี่ออกมาแล้วนะออกมาใช้แล้วนะครับ จะมี อ่าไม่ใช่ที่ระลึกนะครับ ไม่ใช่ที่ระลึกย้ำนะครับ ไม่ใช่ที่ระลึกนะครับ มีเป็นหมุนเวียนทั่วไปนะครับ จะใช้จ่าย ชีวิตประจำวันของเรานะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าทุกท่านอยากเก็บ นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เก็บได้ต้องเป็น เดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะครับ ว่าเป็นแบบไหน และใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆช้าๆนะครับ ที่ผมประกาศรับซื้อตอนนี้ด่วนเลยธนบัตร นะครับ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ เป็นพลาสติกหรือเป็นนะครับพอลิเมอร์นะครับพอลิเมอร์นะครับพอลิเมอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับนะไม่ใช่เป็นกระดาษนะครับ จะเป็นไม่ใช่เป็นกระดาษนะครับ พอลิเมอร์นะครับพอลิเมอร์นะครับ การผลิตนะครับ เยอะมากและหมุนเวียนทั่วไป ผมจะมาประกาศรับซื้อที่ผมต้องการนะครับ คุณดูมันง่ายๆ คุณดูให้ให้เข้าใจนะครับ ตรงที่ผมต้องการคุณก็ได้รับเงินทันทีนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่เสียงรบกวนนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะครับ ทีมงานวันนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ เสียงรบกวนเยอะมากเลย ผมวันนี้ผมบอกว่าเลยนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องผมนะครับนะครับ วันนี้ด่วนเลยนะครับ แต่ทุกท่านดูคลิปให้จบนะครับ ผมจะ ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ตอนหลังนะครับตอนท้ายท้ายนะครับท้ายตอนคลิปจะจบนะครับผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ผมจะมาอธิบายก่อนนะครับธนบัตรใบนี้นะครับ นี่ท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 ุกท่านเห็นอยู่นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับอ่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนี่ เป็นโพลิเอ่อพอลิเมอร์ครับพอลิเมอร์การผลิตนะครับเป็นจำนวนมากแล้วก็หมุนเวียนนะครับถ้าใครอยากเก็บผมจะบอกเลยเก็บเป็นแบบไหนนะครับและขายได้ตอนนี้ด่วนเลยที่ผมต้องการไม่ต้องเก็บไม่ต้องเสียเวลาและคุณดูจุดที่ผมต้องการตอนนี้ด่วนนะครับและคุณขายได้ทันทีนะครับคุณนำเสนอผมมาได้คุณมีเหมือนผมคุณนำเสนอมาขายได้เลยนะครับดูจุดไหนนะครับดูจุดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังถ้าคุณอยากเก็บธนบัตรแบบนี้นะครับต้องเก็บเป็นแหนบนี่ทางร้านเรามีนะครับเป็นแหนบนี่เห็นไหม เรา เราแลกมาเยอะแบบคือนะครับเรานะครับเราแลกมาเยอะนะครับ เราแลกมาวันนี้นะครับ ห้าหมื่นบาทนะครับก็ นะครับแหนบหนึ่งก็นะครับแหนบหนึ่งก็สองพันใช่ไหมครับแหนบหนึ่งสองพันแบบนี้นะครับแหนบหนึ่งนะครับ แหนบหนึ่งแบบนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับบอกไม่ได้แกะนะครับนี้แหนบหนึ่งก็สองพันก็ยี่สิบห้าแหนบครับ ยี่สิบห้าแหนบแบบนี้นะครับยี่สิบห้าแหนบแบบนี้ถ้าคุณอยากเก็บนะครับนะครับห้าหมื่นบาทนะครับห้าหมื่นบาทเก็บไว้ครับเก็บไว้ดูเล่นนะครับเผื่ออนาคตมันอาจจะไกลได้นะครับอนาคตอาจไกลได้นะครับเราเก็บเป็นแหนบนะครับเดี๋ยวจะเก็บเป็นใบนะครับถ้าใบคุณใช้จ่ายไปได้เลยเพราะเป็นธนบัตรหมุนเวียนทั่วไปนะครับเราเก็บถ้าเก็บสะสมนะครับเราเก็บเป็นแหนบนะครับนะครับ วันนี้ผมแลกมาเยอะนะครับแต่ผมอธิบายตรงนี้นะครับนะครับแหนบนี้นะครับ นะครับมีนะครับอ่าเห็นไหมเป็นแหนบ สองพันอ่ายี่สิบบาทสองพันใบอ่าสอง สองพันบาทนะครับร้อยใบนะครับเห็นไหม เป็นแหนบแบบนี้นะครับ นะครับนะครับเป็นแหนบแบบนี้ นะครับ ถ้าใครอยากเก็บเก็บแบบเป็นแหนบนะครับอย่าเก็บเป็นใบนะครับ เก็บเป็นใบไม่มีราคานะครับ ยังไม่ได้รับซื้อบอกเลยนะครับถ้าเก็บเป็นใบยังไม่รับซื้อ เก็บเป็นแหนบดีกว่านะครับ นะครับเก็บเป็นแหนบ น่าจะอนาคต ไกลนะครับอนาคตไกลเพราะว่าเป็น รุ่นแรกและรุ่น นะครับของรัชกาลที่สิบนะครับเป็น อ่าอ่าพอลิเมอร์เป็นพลาสติกพูดง่ายๆเลยครับพอลิเมอร์เป็นอ่าการผลิตนะครับเป็น เป็นแบบที่ว่า อ่า นะครับมันย่อย สลายแบบแบบเวลาเราจับนะครับมัน คือพูดง่ายๆมันใช้เวลา นานนะครับ สิบกว่าปีขึ้นไปนะครับก่อนใช้งานมันสูงนะครับถ้าเป็นแบบกระดาษนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็นกระดาษมันก็ใช้งานแป๊บเดียวมันก็เดี๋ยวก็ ลอกลอกลอก แต่นี่ใช้นานนะครับจะเปียกน้ำก็ได้ล้างก็ได้นะครับเปียกน้ำล้างก็ได้นะครับล้างก็ได้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับสภาพเหมือนเดิมนะครับ นะครับบอกเลยนะครับเป็นทนทานทนทานบอกเลยทนทาน แต่ นี่ครับเป็นกระดาษแบบนี้นะฮะเห็นกระดาษแบบนี้ไหมครับ อันนี้รุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าผมให้ดูนะครับรุ่นเก่า อ่า ที่ผมต้องการนะครับทุกท่าน ดูอย่างไร นะครับที่ผมต้องการประกาศรับซื้อด่วนเลยนะครับตอนนี้ดูแค่ตรงนี้นะครับดูแค่ตรงนี้อันนี้แหนบนะครับถ้าใครอยากเก็บนะครับเก็บได้นะครับต้องเป็นแหนบนะครับรุ่นใหม่นะครับต้องเก็บเป็นแหนบนะครับเป็นปึกนะครับ หนึ่งร้อยใบขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยใบขึ้นแหนบหนึ่งนะฮะ อ่าเรามาดูนะครับ อ่าเห็นไหม นี่คือกระดาษนะครับนี่ ใบนี้นะครับคือกระดาษเราเห็นกันยังครับอ่า เห็นกันหรือยังครับใบนี้คือ รุ่นเก่า นะครับรุ่นใหม่ จะเป็นนะครับแบบนี้นะครับโพลิเมอร์นะครับเห็นไหมครับ อ่า โพลิเมอร์โพลิเมอร์ อ่าโพลิเมอร์ นะครับเห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยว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 ขอซูมให้กันให้เข้าใจก่อนนะครับอันนี้คือเป็นรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับอ่า สวยแล้วงดงามนะครับและมีนะครับแสงแสงจะสะท้อนนะครับเวลากลางคืนเราลองไปส่องดูนะครับแสงจะสะท้อนนะครับนะแต่ถ้าเป็นกระดาษ ปกตินะครับปกติอ่ะแล้วผมเข้าเรื่องเลยนะครับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับใครมีนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดผมรับซื้อด่วนเลยนะครับราคาสูงเลยนะครับต้องเป็นเลขนะครับดูครับดูแค่เลขก็พอนะครับนี่รุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้นะครับ ใครมีนะครับใครมีเลขแบบนี้เห็นไหมครับทุกท่านเห็นกันหรือยัง อ่าเดี๋ยวผมขอขอซูมนะครับอ่าอ่านะแล้วซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไป อ่าเห็นกันยังครับ นี่ตองสองเห็นไหมฮะเกือบสองหมดทุกตัวนะครับทุกท่านเห็นไหม นี่ลองสังเกตลองหยิบธนบัตรนะครับถ้าใครไปอ่าใช้จ่ายนะครับใช้จ่ายหรือนะครับ นะครับใช้จ่ายทุกวันนี้นะครับลอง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 นะครับลองไปหยิบดูนะครับนี่นะครับเป็นปึกเป็นปึ้งเผื่อมีตองนะครับมีตองแบบนี้นะครับธนบัตร กระดาษนี่นะครับเงินธนบัตรเก่านะ นี่อันนี้ธนบัตรเก่านะนี่ธนบัตรเก่าแต่ถ้าใครพบเจอเป็นธนบัตรใหม่นะครับผมให้ราคาสูงสุดเลยนะครับผมให้ราคาสูงสุดเป็นเลขแบบนี้นะครับย้ำนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูนะครับเป็นเลขสองสองสองตองสองเกือบสองหมดนะเห็นไหมหกตัวแบบนี้นะครับ นะครับผมย้ำเลยนะครับต้องเป็นเลขหกตัวขึ้นไปนะครับสองตัวสามตัวไม่รับซื้อย้ำนะครับสองตัวสามตัวไม่ไม่รับซื้อนะครับถ้าเป็นสองสามสองไอเนี่ยตองสองสามตัวแล้วนอกนั้นเป็นเลขอื่นไม่รับซื้อนะครับต้องเป็นหกตัวขึ้นไป และมีตัวข้างหน้านะครับ นะครับเนี่ยคือตองหกตัวขึ้นไปนะครับหกตัวขึ้นไปจะมีราคานะครับถ้าสองตัวสามตัวไม่รับซื้อนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่เกือบตองนะครับถ้าอย่างนี้รับซื้อนะครับถ้าภาพสวยๆอย่างนี้นะครับกิ๊บกิ๊บแบบใหม่ๆแบบที่ผมต้องการแบบนี้ถ้าเป็นสองสองนะสอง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 หมดเลยนะฮะนะครับนี่สองสองเหลืออีกแค่ เลขสามนะครับเนี่ยเห็นจะเหมือนแมนมาเห็นไหม ถ้าสอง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 หมดเห็นไหม เหลือเลขสามอย่างนี้นะครับนะครับเป็นเหรียญธนบัตรใหม่นะครับเป็นธนบัตรใหม่โพลิเมอร์นะครับผมให้ราคานะครับสูงสุดนะครับห้าร้อยบาท ผมให้ละสูงสุดห้าร้อยบาทนะครับผมให้ห้าร้อยบาทใครมาแลกซื้อกับผมได้แลกเลยครับเอาเลยครับถ้าเป็นเลขตองแบบนี้นะครับหกตัวขึ้นไปนะครับ สองตัวสามตัวไม่รับซื้อนะครับสองตัวสามตัวไม่รับซื้อต้องหกตัวนะครับหกตัวนะครับตองนะครับหกตัว หกตัวขึ้นไปนะครับเลขทั้งหมดมันมีเจ็ดตัว ถ้าใครครบเจ็ดตัวคุณเข้าใจไหม ถ้า ครบเจ็ดตัวนะครับตองเจ็ดตัวหมดเลยนะครับ ผมให้สองหมื่นบาท อ่าฟังไม่ผิดฟังไม่ผิดถ้าตองเจ็ดตัวเลยนะครับสอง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 เจ็ดตัวนะครับ ผมให้ราคาสองหมื่นบาท นะครับเป็นนะครับธนบัตร รุ่นใหม่รุ่นเก่าผมก็รับซื้อนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ตัวเลขดูตัวเลขนะครับดูตัวเลขนะครับทุกท่านดูตัวเลขนะครับเห็นไหม ถ้าเป็นสองสองสองหกตัวถ้าเป็นสองสองสามไอ้มีแค่สามตัวนะครับแค่สามตัวเราก็ไม่รับซื้อนะครับถ้าสามตัวเราก็ไม่รับซื้อสองตัวเราก็ไม่รับซื้อนะครับต้องหกตัวขึ้นไปนะครับหกตัวขึ้นไปถ้าเป็นเจ็ดยิ่งดีเลยครับถ้าเป็นเจ็ดหลักนะครับ ถ้าเป็นเจ็ดสอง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 หมดเลยนะครับรับเงินทันทีนะครับ นะครับ นี่ธนบัตรใหม่ๆสังเกตด่วนนะครับสังเกตด่วนธนบัตรแบบนี้นะครับโพลิเมอร์แบบนี้นะครับผมให้ราคา สองหมื่น บาท ดูด่วนดูด่วนขอให้ตองหมดทุกตัวนะครับนะครับต้องตองหมดทุกตัวนะครับต้องตองหมดทุกตัวนะครับนี่หกอ่าเจ็ดตัวนะครับถ้า เป็น ตอง อ่าขออภัยเจ็ดตัวขออภัย ตองเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวให้ครบเจ็ดตัวนะครับนี่มันขาดตัวหนึ่งเห็นไหม พี่นับดูนับกันนะยังนับนะนับดูเดี๋ยวผมซูมซูมเดี๋ยวซูมให้อ่าเดี๋ยวทีมงานซูมให้นี่นะ นะถ้าตองเจ็ดตัวนะครับผมบอกเลย ตองเจ็ดตัวครบหมดเลยนะครับ นะครับไม่ไม่เกี่ยวกับหมวดนะครับไม่เกี่ยวกับเลขนี้นะครับหมวดหมวดเลขเจ็ดเลขอะไรไม่ไม่เกี่ยวนะ ถ้าตองหมดเลยนะครับผมให้สองหมื่นนะครับต้องเป็น อ่าโพลิเมอร์นะครับ ธนบัตรใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นะครับลองลองลองสังเกตดูนะครับลองสังเกตธนบัตรรุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ ผมให้เลยนะครับ ถ้าเลขตองหมดครบเจ็ดตัวนะครับคุณมาแลกเงินกับผมได้เลยครับสองหมื่นบาท นะครับถ้าเป็นหกตัวถ้าเป็นหกตัวผมให้ห้าร้อยบาท อ่าหกตัวนะฮะตองหกตัว นะครับตองหกตัวนี่ผมให้ห้าร้อย นะครับธนบัตรใหม่ล่าสุดนี้ครับผมรับซื้อด่วนเลยนะครับผมต้องการด่วนถ้าใครมีเลขตองติดต่อกับทางร้านเลยด่วนเลยนะครับติดต่อกับทางร้านต้องเป็นแหนบนะถ้าเก็บจะมีราคานะครับต้องเป็นแหนบถึงจะมีราคานะครับเป็นแหนบแบบนี้นะครับเป็นแหนบแบบนี้นะครับถึงจะมีราคานะครับนี่แหนบแบบนี้นะครับนี่ถ้าใครพบเจอธนบัตรรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเลขตองนะครับตองหกตัวขึ้นไปนะครับ ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับติดต่อเลยนะครับผมรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับที่ช่องของผมและเราจ่ายเงินสดนะครับไม่ต้องมาคิดอะไรมากมายนะครับเรามีเงิน นะครับเรามีเงินเราจ่ายทันทีนะครับขอเราไม่ ต้องพูดมากครับขอให้ทุกท่านมีแบบในคลิปเท่านั้นนะครับขอขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ไปเยอะๆนะครับสวัสดีครับ